สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวกันจ้าพี่น้องจ้า ผัดผักบุ้งน้อยในกระสอบเฮาเด้อค่ะ เก็บมาเฮ็ดอาหารเช้าของเฮาเองจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาจ้า มากินนำกัน ใส่ผักหลายๆ ใส่หมูหน่อยๆ เนาะ มักกินผักจ้า มาจ้าพี่น้อง คำใหญ่ๆ จุกๆ เลยจ้า ไป ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ที่จะต้องใช้เสียงพากย์เอา เพราะว่าเสียงรอบข้าง สารพัดเสียงเลยจ้าพี่น้องจ้า มากินกันจ้าพี่น้อง อาหารบ้านๆ เฮาเนาะ กินจั่งใดก็ได้ดอกค่ะพี่น้องจ้า เก็บของในสวนที่เฮาปลูกเฮาเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ เอามาเฮ็ดอาหาร เป็นการประหยัดไปอีกแบบหนึ่ง ย่างเข้าสวนก็ได้อาหารออกมาค่ะพี่น้อง บ่ได้ยาก เฮาบ่ต้องไปสรรหา ตื่นเช้ามาบ่ต้องเสียน้ำมันรถแล่นไปซื้อเนาะ เอาอยู่หลังบ้านเฮาเลยพี่น้อง แซ่บได้คือกันจ้า อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ ทุกอย่างเฮ็ดให้เป็นเรื่องง่ายจ้า เฮามาเฮ็ดเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเกษตรผสมผสาน แปลงน้อยๆ แต่ว่าให้มีรายได้ ให้มีกินมีอยู่ เหลือกินเหลืออยู่ มีรายได้เข้ามาในครัวเรือนอีกต่างหากเด้อพี่น้อง เฮาสามารถเก็บของเกษตรเฮาไปแปลเป็นเงิน แปลเป็นเงินแล้วเฮาอยากหมูอยากไข่ หรือว่าอยากในสิ่งที่เฮาบ่มีน่ะ เฮาสามารถทำได้จ้ะ เก็บของในสวนเฮาเอง ไปแลกเปลี่ยนมา ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเฮาใช้ของในสวนเฮาเป็นไปแลกเปลี่ยนมาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นรายได้ในส่วนอื่นของเฮา เฮาบ่ได้เอามาใช้จ่ายในเกี่ยวกับอาหารเฮา เฮาใช้สวนน้อยๆ เฮาบริหารเรื่องในครัวเฮานะจ๊ะพี่น้อง ยายแหม่มปลูกบักพริก บักเขือ บักถั่ว และบักบวบเนาะ แล้วก็มีอีกจิปาถะเด้อพี่น้อง บ่ได้มีแค่นั้น อันนี้คือหนึ่ง เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แปลงน้อยๆ แต่ว่าแน่นไปด้วยพืชเกษตร ที่เฮาใช้ในชีวิตประจำวัน ที่เฮากินในชีวิตประจำวันนะคะ ที่สำคัญได้กินได้อยู่ และต้องมีรายได้เข้ามาจุนเจือในครอบครัวเฮาพร้อม นั่นจั่งเอิ้นว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ ทุกคนต้องใช้เงินเนาะพี่น้อง ต้องกิน ต้องอยู่ และต้องใช้เงิน คำว่าพออยู่พอกินพอเพียงของเฮาก็คือ มีของกินในสวนบ่อึดบ่อยาก แต่ต้องแปลเป็นเงินได้นำเด้พี่น้อง ต้องมีรายได้ทุกมื้อพร้อม แปลงน้อยๆ ของยายแหม่มหนึ่งงานนี่ สามารถสร้างรายได้ได้ทุกมื้อพร้อมจ้ะ มื้อละเล็กละน้อย มื้อน้อย มื้อหลายก็แล้วแต่มื้อ แล้วแต่ผลผลิตของเฮาที่เขาสิออกมาให้เฮาได้ ที่เฮาสิดูแลรักษาได้เนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงหน้าแล้งผลผลิตอาจจะบ่หลายดอก แต่ว่าก็สามารถสร้างรายได้ได้ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่บ่หลาย เฮาเลยสามารถบริหารจัดการได้เรื่องน้ำ สำคัญที่สุดคือเรื่องน้ำจ้าพี่น้อง เรื่องปุ๋ยยายแหม่มบ่ทันให้ความสำคัญในช่วงนี้เด้อ เพราะว่ามันแล้งหลายค่ะ มันแล้งหลาย ยายแหม่มก็เลยให้แต่น้ำอย่างเดียว ปุ๋ยเอาไว้ก่อน หดน้ำพอบ่ให้เขาแห้งเขาเฉาน่ะ ถ้าใส่ปุ๋ยปั๊บมันสิเหี่ยวสิเฉาทันทีพี่น้อง เพราะว่าน้ำเฮามันอาจจะบ่ถึงเนาะ เพราะฉะนั้นก็รักษาระดับน้ำให้มันได้แค่นั้น เขาก็อยู่ได้อยู่จ้าพี่น้อง ก็ดกอยู่คือเก่าค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือเขียวอยู่คือเก่าอีกพร้อม เพราะว่ายายแหม่มก็ผสมน้ำหมักนั่นล่ะจ้ะ น้ำหมักขี้งัวขี้ควายเฮานี่ล่ะ เอามาหมักเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นไปใส่ ช่วงนี้ถ้าไปใส่มันก็อาจจะเค็มตายก็ได้ เฮ็ดเป็นน้ำหมักแล้วก็ผสมน้ำบางๆ จ้ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นน้ำหมักผสมน้ำบางๆ รดราดไปแถวละแวกโคนต้น เลาะๆ นั่นล่ะค่ะ บ่ต้องไปเอาใส่โคนต้นคักเนาะ เอาใส่บริเวณนั้นสาดๆ ไปเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ระบบนี้ยามแล้งค่ะ พืชเฮาสิเขียว ของยายแหม่มเขียวเบิดทุกอย่างเด้พี่น้อง เขียวเบิดเลย เพราะว่ายายแหม่มเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ คือมันใส่ปุ๋ยบ่ได้ เฮาก็จำเป็นต้องใส่แบบนี้ ผสมน้ำบางๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าเฮาหมักแล้วใส่แบบเข้มข้นเด้อจ้า ผสมใส่ถังสีแล้วก็สาดไปบางๆ เท่านั้น แค่นั้นเองจ้ะพี่น้อง ยายแหม่มก็สามารถเก็บผลผลิตได้ทุกมื้อ ตอนนี้เก็บผลผลิตทุกมื้อจ้ะ บักพริก บักถั่ว บักเขือ สามอย่างนี้ได้เก็บทุกมื้อเลย ที่ยายแหม่มปลูกหลายแหน่จนได้ขายเนาะ แต่ว่าสิ่งอื่นก็หลายอย่าง ทุกสิ่งอย่างก็มีอยู่ค่ะพี่น้อง สำหรับกินเนาะ นี่แหละค่ะ ผักบุ้งในกระสอบปลูกไว้กินเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ ทุกสิ่งอย่างเฮาใช้ของในสวนเฮาเฮ็ดจ้ะ แล้วทุกสิ่งอย่างเฮาใช้ของในสวนเฮาไปแลกเปลี่ยนมาจ้ะพี่น้อง ขายบางส่วน สมมุติว่าหมู เฮาอยากกินหมู เฮาก็ขายบักพริก 1 กิโล 2 กิโล เฮาก็ได้หมูมาแล้วเนาะ โลหนึ่ง นั่นเห็นบ่จ้ะพี่น้อง โลหนึ่งกินได้โดนจ้า เฮาอยากกินไข่ เฮาก็เก็บพริกไป 2 กิโล เฮาก็ได้ไข่มาจ้ะพี่น้อง อยากกินอิหยังให้ใช้ของในสวนไปแลกเปลี่ยนมาจ้ะ แล้วสมมุติว่าเฮามีเงินในส่วนอื่น เป็นรายได้ในส่วนอื่นนะ เฮาจะบ่ได้เสียในส่วนนั้น เอามาใช้ในครัวเรือนเฮาเลย เฮาสิได้เอาเงินส่วนอื่นๆน่ะไปใช้ อย่างค่างวดรถหรือค่าอื่นๆที่เฮามีน่ะจ้ะ ใช้หนี้ใช้สินนั่นล่ะค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย มานั่งเว้ากินข้าวแล้วก็เว้าไปนำพี่นำน้อง มันฮ้อนหลายพี่น้อง เข้าสวนบ่ได้ หดสวนแล้วก็มานั่งกินข้าวนี่ล่ะจ้า ฮ้อนแฮง หดสวนก็ได้มื้อละครึ่งค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็สิได้พักผ่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันแดด บ่มีแนวสิไปได้เนาะ สวนเฮาก็เฮ็ดแต่เช้ากับแลงพอจ้ะ บ่ต้องไปเฮ็ดยามกลางเว็นเนาะ ฮ้อน ยายแหม่มมีงานประจำอีกอันหนึ่งก็คือเย็บผ้าเด้อพี่น้อง ซึ่งเย็บผ้าตอนนี้ก็เขาเย็บบ่ทันได้ ฮ้อนหลายจ้ะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อพี่น้องเด้อ สงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้อง สู้ๆไปนำกันนี่ล่ะจ้ะ เฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุข เฮ็ดไปเลยพี่น้อง เฮ็ดเลยจ้ะ ทุกข์แล้วก็บ่ได้หยังเนาะ สู้มีความสุข ถึงสิบ่ได้หยัง เฮาก็ยังมีความสุขจ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว อยู่ไปแบบมีความสุข บ่ต้องคิดหยังมากมายเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมยายแหม่มเว้าเนาะ ทั้งกินทั้งเว้าเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณพี่น้องที่ป้องปายที่ติดตามยายแหม่มเด้อจ้า เดี๋ยวยายแหม่มมีหยังดีๆสิมาเว้าให้พี่น้องป้องปายฟังเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบายจ้า